สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับมาแล้วครับมาเจอกันอีกแล้วหวยออกปั๊บหนึ่งวันก็มาเจอกันเลยไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องใช้คำว่าลีลาหรือว่ารับอะไรทั้งหมดหรอกครับ หวยถูกนะครับงวดเมื่อวานนี้ ได้รับ ฉันทา นุญาตจาก FC จากแฟนคลับ นะครับลุงป่องมงคลโคราช นะครับแล้วก็ช่องแอปไลน์ลุงป่องมงคลชื่อภาษาไทยนะครับ ที่ ชมรมคนคอหวยจะอยู่ในนั้นในแอปไลน์ด้วยชื่อเดียวกัน สำหรับท่านที่อยู่ในแอปไลน์นะครับก็ ชื่อชมรมคนคอหวยนะครับทุกๆท่านก็คงจะติดตามมานะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยติดตามให้ด้วยนะครับ2-3อย่างเอง3อย่างขอ3อย่างนะครับ ไม่ได้ขออะไรเยอะนะครับกับลุงป่องมงคลโคราช นะครับ กดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์แชร์ไปเรื่อยๆกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ3อย่างเองภาษาไทยละไม่ซับตะไคร้ละนะครับ ก็ถูกนะครับ ก็นี่แหละครับของลุงป่องมงคลโคราช วันเมื่อวานนี้นะครับวันที่1ตุลาคม68นะครับ งบประมาณใหม่ของทางราชการพอดีเลยนะครับ เข้านะครับ7นะครับเข้านะครับ7แต่ของหนังสือหวยนี่ผิดหมดเลย3ตัวไม่เข้าเลยนะครับ งวดเมื่อวานนี้1ตุลาคม68นะครับหนังสือหวยไม่เข้าเลยผิด3ตัวเลยครับไม่เข้าสักตัว มาเลยเคลื่อนไปนิดนึงนะครับแต่ลุงป่องมงคลเข้าครับมี7นะครับเพราะหวยมันออก987นะครับ987นะครับนี่ครับโพยเรามีเราให้เช็คตรวจสอบเราได้ทุกงวดนะครับ ของเรามี87นะครับบรรทัดสุดท้ายเลย คือหลัก7นั่นแหละหลัก7ที่ผมให้ไปนั่นแหละนะครับหลัก7ที่ผมให้ไปนะครับ ที่ผมใบ้ไปก็มีหลัก7หลัก7เลข7นี่แหละครับที่ผมใบ้ไปนะครับ มันก็จะมี87นะครับตัวสุดท้าย ผมใบ้ไปก็จะมี27 37แล้วก็57นะครับ67 17 97 87หวยมัน78 87เดี๋ยวดูก่อน87แต่หวยมันออก78นะครับ978นะครับ ออกกลับแต่ชาวบ้านก็บอกว่าแฟนคลับ FC บอกว่ามันก็ถูกแหละใครเขาก็กลับเหมือนกันเลยครับไว้ผมกลับติดต่อกัน2งวดแล้วนะงวดที่แล้วเหมือนกันนะครับงวดเมื่อวันที่16กันยายนนะครับงวดนี้ก็มาออกกลับอีก ผมมีนะครับนี่ครับตัวสุดท้ายนี่ครับผมใบ้ไปอ่ะให้ไปหลักหนึ่งครับหลัก7แค่นั้นเองผมก็จะเคลียร์แต่หลัก7นะครับ ผมก็หนักไป17แล้วครับ17แต่เขาออก78แต่มี87ถือว่าถูกแล้วกันนะครับถือว่าถูกแล้วกันเอามาเริ่มต้น กันใหม่นะครับ งวดนี้ไม่น่าจะพลาดหรอก หนังสือหวยให้มาแล้วนะครับ3ตัวเข้าตัวเดียว หลัก2หลัก6หลัก4อ้าว6จะมาอีกแล้วเหรอหายไปยังไม่ทันได้ กลิ่น จางนางหายน้ำท่วมก็ยังไม่ยุบยังไม่ระเหยเอง เอาพูดแบบภาษาราชการก็เป็นเรียกว่ารอการระบายว่าเด้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกรอระเหยเอง ทำอะไรไม่ได้ นะครับเอามาเรื่องหวยเรานี่แหละ นะครับมันจะกลับมาอีกแล้วครับยังไม่ระเหยเลยนะครับ6มี2มี6มี4นะครับมี2มี6มี4หนังสือหวยลุงป่องมงคลมีอะไรบ้างล่ะครับลุงป่องมงคลมี5มี2มี9ครับ ลุงป่องมงคลมี5มี2มี9นะครับลุงป่องมงคลมี5มี2มี9แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ลุงป่องมงคลมี5มี2มี9 2ตรงกันนะครับกับหนังสือหวยดูดีๆ2ตรงกันนะครับกับหนังสือหวย หนังสือหวยเขาให้มา เลข2เลข6เลข4หนังสือหวยให้มาเลข2เลข6เลข4อย่าไปรวมกันซื้อนะครับผิดนะครับผมย้ำทุกเทปเลยครับ เอามาตัวเดียวเอามาตัวเดียวผมแนะนำว่า2มันตรงกันเฉยๆมันอาจจะเป็นไปได้ไหมที่จะเข้ามาเลยเป็นตัวเด่นไปเลยตรงนี้ช่วยกันวิเคราะห์นิดนึงนะครับ ถ้ามาบางทีอาจจะไปเป็นหลักร้อยนะนี่ อาจจะเป็นหลักร้อยนะมันอาจจะไม่เข้าหลักหน่วยหลักสิบนะ นี่ผมวิเคราะห์ด้วยส่วนตัวนะครับวิเคราะห์ด้วยส่วนตัว ฟังไปแล้วกันนะครับลุงป่องมงคลมีเลข5เลข2เลข9ลุงป่องมงคลมีเลข5เลข2เลข9เอามาตัวเดียวหนังสือหวยมีเลข2เลข6เลข4เอามาตัวเดียวนะครับเอามาตัวเดียวนะครับเอามาตัวเดียว แล้วก็ วัน อ้าวเราไม่ได้เอาตัวนั้นมานะครับก็ไม่เป็นไรผ่านไปเลยผ่านได้นะครับ เดี๋ยวจะเกิดสับสนมันมีอะไรบ้างล่ะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ พอได้มาแล้วมันมีอะไรบ้าง นี่ครับมันมี72ตัวนะครับ72ตัว ก็ ผม ก็คิดเองแล้วนะครับคำนวณเองแล้วนะครับ คำนวณเองแล้ว นั่งคิดดูแล้ว น่าจะ เมื่อกี้เนี่ยนะครับหนังสือหวยเขาก็จะมี เลข2เลข6เลข4ลุงป่องมงคลมีเลข5เลข2เลข9เลข9จะอยู่อีกไหมล่ะ เลข5จะมาอีกไหมล่ะเพราะว่าเล่นตัวเลข2นี่กว่ามันจ๋ากว่านะครับ ก็คงจะมาในหลัก2นี่แหละนะครับหลัก2หลัก2ก็จะมีอะไรล่ะหลัก2ก็จะมี หลัก2ดูก่อนนะครับหลัก2หลัก2หลัก2ใน42ตัวนี่ก็จะมี5 2 6 2 8 2 9 2 3 2 4 2แล้วก็72นะครับ มีแค่7หาง7ตัวเท่านั้นเองครับถ้าเล่นหลัก2นะครับ แต่ถ้าเล่นหลัก4นะครับหลัก4ก็จะมี 4 9 4 0 4 1 4 2 4 6 4 5นะครับ จะจ๋าไว้เลยก็จะมีนี่แหละครับ8 2 3 2 7 2นะครับ แล้วก็หลัก4ก็จ๋ามาเลยก็มี 4 9 4 0 4 1 4 5นะครับหรือจะตัด5ไปมันก็จะเหลือ 4 9 4 0 4 1 4 2 4 6ถ้าคิดว่า5ไม่มาก็ตัด5ไป นะครับตรงนั้นเองไม่ยากนะครับ42ตัวนะครับหลักร้อยงวดนี้นะครับงวดนี้ จากหนังสือหวยมี4กับ6นะครับ4กับ6 4กับ6สรุปแล้ว4กับ6เนี่ย4น่าจะมานะครับ4น่าจะมานะครับ แล้วก็เอาหลัก2ไปเป็นหลักร้อยแล้วกันนะครับเอาหลัก2ไปเป็นหลักร้อยเพราะเขาตรงกันกับลุงป่องมงคลและก็หนังสือหวยถ้าตรงกันนะมันมีสิทธิ์ไปเป็นหลักร้อยได้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปทั้งหมดแหละ นะครับตรงนั้น สำหรับท่าน ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วย3อย่างเองนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจากลุงป่องมงคลโคราชครับขอให้ท่านเฮงๆรวยๆปังๆๆกันทุกคนสวัสดีครับ